ต่อในเกม WWE Smack Down vs Raw สองพันสิบเอ็ด นะครับผมนี่เราจะมาเล่นในแมตช์ tag team นะครับ แมตช์ tag team นี่ไงเราจัดไปเลยแมตช์ tag team วันนี้อ่าผมไปดูมาแล้วนะผมว่าตัวไหนอยู่กับตัวไหนนะตอนนี้ก็เป็นมีดีเจเนเด D-Generation X แมนลิ้นพันกันเดี๋ยวมันตบเลย ผลไปตบตัวเองนะนี่ Triple H นะผมจับคู่กับ Shawn Michaels นะผมจะไปเจอกับ The Miz จับคู่กับ Chris Jericho นะผมตอนนั้นเขายังจับคู่กันอยู่เลยนะนี่ไง แต่ว่า ศึก อันนี้นะครับผมโอ้โหยังยังเหลือน้อยเลยนะผมนี่ยังมีแค่นี้เลยยังไม่ได้ไปไล่ปลดล็อกนะผมต้องไปปลดล็อกในหมวด Universe นะครับผม ซึ่งก็แตกต่างจากภาคใหม่ๆเดี๋ยวนี้นะภาคใหม่ๆเดี๋ยวนี้นี่คือไปปลดล็อกผ่านทางไหน เออ showcase นั่นแหละ <laughs> ลิ้นพันกัน เอาเป็น Royal Rumble ดีกว่านะ เออ สวยดี นอกจากโหมด showcase ก็ยังมีโหมดพวกเอ่ออะไรว่า My Life อะไรพวกนี้เนาะอ่าเราจะไปดูเปิดตัวดีไหม ไปดูหน่อยดีกว่าไหมเออ จริงๆ คือแบบ ปิดเสียงว่าไงไม่อยากดูเราเปิดตัวเออแต่ว่าให้ดูสักหน่อยดีกว่าหน่อยนึงหน่อยนึงเออหน่อยเดียวพอนะผมถ้าใครอยากดูเยอะกว่านี้ก็ลองไปหามาเล่นดูเอานะครับนี่ครับ Oh you ready ตืดด <laughs> ปิดเสียงไปแล้วอ่ะเออไม่แน่อาจจะเอาเสียงมาใส่ให้เออ ไม่ให้เหงานะครับผมอ่าดูไปก่อนดูไปก่อนนะ ไม่แน่เดี๋ยวผมอาจจะเอาเสียงเพลงมาใส่ให้สักหน่อยก็ได้นะ แต่ว่าผมจะใส่ยังไงให้มันไม่โดนลิขสิทธิ์นี่แหละเออ ไม่แน่นะอ่าเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวหาวิธีเดี๋ยวหาวิธี อาจจะเอาเสียงคนดูมาแทรกหน่อยนึงก็ได้แบบให้แบบเสียงมันดังขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยเออ เป็นเทคนิคเออเขาเรียกเทคนิค นี่เป็นไง อ้าว เอาโดนลอบทำร้ายเออโอเคจบเลย <laughs> เราก็เลยไม่ได้ดู The Miz กับคริสเจริโก้เปิดตัวพร้อมกันเลยนะครับ แม่ ถ้าตัดไปเงี้ยรู้เลย อะไรเกิดขึ้นนะครับโดนลอบทำร้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวรอนรอน อ่ามาแล้วเสียงมาแล้วนี่แน่ทุบเลยเป็นไงเรามิสกับคริสเจริโก้เนาะตอนนั้นแกยังเขายัง tag team กันอยู่เลยนะครับ นอกจากเดอะมิสกับคริสเจริโก้จริงๆยังมีเอ่อ เดอะมิสกับอ่า บิ๊กโชนะครับผมจับคู่กันได้ด้วยแล้วก็มี อ่าคริสเจริโก้กับบิ๊กโชนะครับผม มันจะมีทีมเปิดตัวแบบสำเร็จรูปเก็บเก็บเอาไว้ให้นะผมนี่เอา จับตัวเราเรา
Now taking this match outside.
เราต้องเจอใครเนี่ย
The ref can only watch and observe here
เจอกับไอ้ คริสเจริโก้
as there are no countouts.
แทงเข่า เจอกับเจริโก้
No!
ดีเจริโก้
Ah, look at this!
เอ้า เดี๋ยวตกลงตกลงเราเจอใครเนี่ยเดอะมิสเหรอ
Through.
เดี๋ยวเราดูก่อนเดี๋ยว
What's he up to here?
ดู เอ็นพี ซี เอ็น พี ซี ไปไหน อันนี้เราเลือกเป็นอะไร เนี่ย
Watch out here!
Michaels.
อ๋อจะบอกนะว่าเล่นเป็นทอร์นาโดแมตช์เนี่ย ใช่แน่ เลย
Just driven to the floor.
ใช่เลย เออ เล่นเป็นทอร์นาโด เอ้ยผมไม่ได้ดูเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมเลือกยังไงอ่ะเมื่อกี้เนี่ยดูดีผมก็เลือกมาเลยคิดว่า tag team ผมเอาเลย
Hey!
ผมนึกว่า tag team ปกติเออเป็นทอร์นาโดซะงั้นอ่ะเออไม่เป็นไรมันดีว่ะ
Big shot to the game. That'll send a message.
มา
How do you send a message against a man named the Cerebral Assassin?
แดงเข่าแดงเข่าดิ ไม่เอาโอ้ยไม่โดน
Watch it!
มันไม่โดนมันโดนยาก
What incredible agility!
ก็แสดงว่าใช้อาวุธได้สิ มาอาวุธประจำกายอยู่ฝั่ง
He's spending more time outside the ring than in it.
นี้จำได้นี่
Under the ring, but this isn't a no disqualification match.
คอนปอน ดูกรรมการ กรรมการไม่ห้ามแสดงว่าใช้ได้
He might be trying to get disqualified.
น่าจะใช้ได้อยู่แล้วแหละ
Right on the chin.
จับจุกโอเคใช้ไม่ได้กรรมการหยิบหนีแสดง ว่าใช้ไม่ได้
He's got the sleeper in tight. He's wearing him down with a very effective submission hold.
เดี๋ยวชอนอย่าพึ่งชอนชอนไมเคิลอย่าพึ่ง tap out นะชอนไมเคิลอย่าพึ่ง
No!
tap out โอเคชอนไมเคิลรอด โอ้โหกระตุกเลยชอนไมเคิลรอดทีเดียวกระตุกเลย
Boy, I'm gonna tell you something.
เดอะมิสมานี่
These superstars are unloading on each other.
อุ้ยมี หน่วงเล็กน้อย ก็ถือยังเล่นได้เนาะเออ
Look at him unloading with the Thesz press.
ดีดีดี
Ah, look at this.
นี่โดนเตะ
Oh, the elbow connects. Ah!
เปลี่ยนเปลี่ยนคู่มาค ริสเจริโกโดน
Watch out here. Big shot to the game.
โดนกระตืบ
That'll send a message.
อย่ายุบมา
How do you send a message against a man named the Cerebral Assassin?
นี่ ไอ้ คริสเจริโก
Look at this.
โดนจับมาแทงเข่า
He anticipated that move perfectly.
เดอะมิส แม่
How sudden was that?
นี่แน่เต็มเข่าเลยเป็นไงเรา
Oh, look out!
เดี๋ยวมันจับยังไงวะผมจำไม่ได้ภาคนี้ มันเวลาจะจับอย่างเงี้ยเออมันจับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ยังยังไม่ถึง
There's the quickness.
Yeah!
จะจับแบบ
Uh-oh.
ผมจะจับไปขย่มเชือก โชว์คนดูสักหน่อย
You can see the pain shoot through this superstar's body
มันจับยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
off that slam.
ผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยว
Watch it!
The game.
อ่าจับอย่างนี้เออมานี่เลยมาตรงนี้มาตรงนี้เลยมาขย่มเชือกขันสามหาสนุกโดนโยมนี่เลย ยม ยมยม
That's just about the last position you want to find yourself in.
ยมยมยมโอ้ย
Oh, no!
ไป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 ไกลไปไกลกูไป
Ah, look at this!
เออ มันเล่นยากแท้วะ
Gosh, the face!
เอางี้ดีกว่ามา
Ah!
เดี๋ยวแป๊บนึง
Watch out here.
เอางี้ดีกว่าง่ายๆนี่เนี่ยแทงเข่า อันนี้ดีกว่ามา ง่ายสุด
He's choking the fight right out of his opponent.
เหยียบ
This one could be over in a hurry.
เห ยียบเหยียบเหยียบ เหยียบย่ำเหยียบย่ำความเป็นชายนี่ เหยียบเหยียบเป็นไงเราเหยียบเหยียบ
Look at him unloading with the Thesz press.
เล่นอะไรได้อีกวะจำจำไม่ได้ละ จับจับลุกเลยวะอ้าวจับลุกไม่ ได้
Oh, look out! Hey!
สงสัยผมไม่ได้ไปตั้งค่านะหลอกบนไว้แน่เลย ขวาบนอ่ะเออจริงๆมันมันจับลุกได้นะเดี๋ยวเราค่อยไปตั้ง
Watch it!
ไม่มีไม่ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญมาก
Oh, no!
The game.
มึงก็แล้วกันมา เอาอีกแล้วเออช่างมันมา
Ah, look at this! Hey, H B K locks in the figure four!
ลองดู
After all of these shots to the head,
เดี๋ยวนะอย่าพึ่ง
I've got a feeling that Soup's gonna be on his diet for the foreseeable future.
ชอนอย่าพึ่ง
And this has gotta be it.
เอ้ยกดผิด
One, two, two, three, three.
อะโธ่เอ้ยรีบแพ้
The Heartbreak Kid wins.
<laughs> เดอะฮาร์ดไม่คิดก็ผมว่าโดไอ้ชนะ เออ กลายเป็นงั้นไป อ่าโอเคเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเล่นแบบแท็กทีมธรรมดาให้ดูอีกกันละกันนะผม
Shawn Michaels.
ไหนๆก็เล่นได้แล้วแหมขอสักหน่อยกันละกัน เอาเป็นรอบหน้าเดี๋ยวผมไปเล่นเป็นแบบ First Blood ให้ดูกันละกันเออมันมีปลดล็อก ได้นะผมไม่ใช่ปลดล็อกในเกมนะแต่ว่าไปไปปลดล็อกในระบบเอาไม่ save ไม่ save ไม่ save เอาไว้เล่นอ่ะตรงนี้เอาไว้เล่นขำๆ จบเลย <laughs> มันเลย save ไว้ให้ผมเลย <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปลบ save ได้เออนี่นี่ มีเท็ดดี้บีซี่กับแรนดี้ออตันอันนี้ number one contender match นะผมนี่น่าจะหาผู้ท้าชิงกับจอห์นซีน่านั่นแหละในอันนี้เป็นโหมด Universe นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นหรอก โอเครอบหน้านะผมเดี๋ยวรอบหน้าไปเล่นใหม่อีกทีนี่ในโหมด First Blood นะผมหัวแตกนะจริงๆปกติมันเล่นไม่ได้แต่ว่าผมต้องไปเปิดในการตั้งค่านะผมถ้าผมไปเปิดเสร็จแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวมันเล่นได้ทีเนี้ยอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอบต่อไปเข้ามาเล่นกันนะผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าผมจะเล่นเป็นตัวไหนนะแต่ว่ารอบนี้แหม จบแต่เพียงเท่านี้นะผมสำหรับแมตช์นี้ โอเคเจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วไปก่อนสวัสดีครับผม